เขาไม่เข้าใจเลยทำไมเรนะต้องทำเพื่อเคนชิโร่ด้วย
ไม่ได้ทำเพื่อเคนชิโร่หรอก ทำเพื่อแกต่างหาก
อะไรนะ
เรนะมองออกถึงความคิดของแกที่มีกับเคนชิโร่ เพราะความรักที่มีต่อแก
กองทัพใหญ่ของจักรพรรดิมาแล้วสินะ
หัวหน้าดูนั่น
ฮะ Raoh ฟังนะ จงแสดงความกล้าหาญของพวกเราหน่วยองครักษ์ให้เจ้าแห่งหมัดได้เห็น บุกเลย โย โย นี่ ย่า ย่า ฮะ อ๋อ
หัวหน้า เสียงลูกใครอะลูกใคร
โอ้โหเด็กน้อย โอ้โอ้โอ้นิ่งซะนะนิ่งซะ ไม่เป็นไรหรอก
เรนะเจ้าทำอะไรโง่ๆอย่างนั้น
Raoh
อ๋อ ฮะ เรนะ
Raoh ดูเหมือนเราต้องจากกันแล้ว
พูดอะไรกันแค่ลูกศรแค่นี้
แต่ว่าฉันไม่เสียใจหรอก เด็กคนนี้ มีอนาคต เหล่าเด็กๆใน ประเทศแห่งชูราก็เช่นเดียวกัน เครื่องรางแห่ง สัญญา ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็ตาม ฉันก็จะคอยอยู่ ข้างกายท่านเสมอ
โอ้ อย่าให้พวกมันมีชีวิตรอดไปได้แม้แต่คนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยไปช่วยดีไหม
ชู
ไม่ต้องหรอกนะ
หินศักดิ์สิทธิ์นั่นคือยอดของสุสานนะห้ามให้แตะพื้นเด็ดขาด ยามใดที่มันแตะพื้นตัวประกันจะต้องตาย
โอ้โหดูสินะ
เฮ้ย เอ้ยสงสาร
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หากคิดว่าหินนี่คือชีวิตของพวกเธอมันก็ไม่หนักเลย ต่อให้ชีวิตนี้ต้องดับสูญก็ตามฉันจะใช้ดวงวิญญาณของฉันคนนี้ประคองมันให้ดู
เป็นอะไรไปชู ถ้าหากว่าแกหมดแรงตรงนั้นพวกตัวประกันก็ต้องตายเหมือนกัน
โอ้ โหสงสารจริงๆ
เฮ้ยนั่นชู
เราสัมผัสได้ มาแล้ว เคนชิโร่
มาแล้ว
ชู จะไปหาเดี๋ยวนี้แล้วนะ
ไอ้หนู ถ้าหากว่าแกยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือชู ตัวประกันก็ต้องถูกฆ่าทั้งหมด
เคนชิโร่ ฉันจะเป็นต้องแบกหินก้อนนี้เอาไว้ หินก้อนนี้คือชีวิตของตัวประกัน แล้วก็ คือความเจ็บปวดที่ฉันไม่อาจป้องกันความยุ่งเหยิงของดาวใต้เอาไว้ได้
ชูเอ้ยถ้าหากได้ลิ้มรสเลือดแห่งดาวใต้ของแกแล้วก็สุสานนั่นก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์สักที
เอาแบบนั้นก็ได้ Souther แต่ว่า สุสานจักรพรรดิแห่งนี้จะต้องล่มสลายลงสักวันหนึ่ง ด้วยน้ำมือของผู้สืบทอดหมัดอุดรเทวะ นั่นคือชะตากรรมของดาวใต้ ดาวใต้นั้นไม่มีวันเปล่งประกายในฐานะดาวแห่งจักรพรรดิได้
เอ้ย ชู
เคนชิโร่ ดูเหมือนว่า ชีวิตของฉันคงต้องสิ้นสุดลงที่นี่
<laughs> ตายซะเถอะ
ชู ชู
เคน ชิโร่ ฉัน มองเห็น แล้ว ใบหน้าของแก
ชู
พระเจ้า ได้ตอบสนองความหวังครั้งสุดท้ายของฉันแล้ว เลือดแห่ง ดาวยุติธรรมของฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วไปซะ เคนชิโร่ จงไปเปิดยุคสมัยใหม่ ฉันจะคอย เฝ้าดู แกตลอดไป ลาก่อน
ชู จงสถิตอยู่ในร่างฉันเถอะนะชูแห่งดาวยุติธรรม Souther แม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียวของแก ฉันก็จะไม่ให้เหลืออยู่บนโลกนี้